มีเพลงเพลงหนึ่ง ถูกเขียนขึ้นมาจาก เด็กคนหนึ่งที่ผมไปเอ็นดูเขาไปถ่ายรายการเพชรตัดเพชร ไม่มีความกล้า เขินอายกลัว ผมก็เลยบอกเขาไปว่า โลกข้างนอกมันไม่ได้เหมือนห้อง แคบๆตรงนั้นที่เรากำลังแข่งกันให้คน 3-4 คน คนไม่ถึง20 คนด้วยซ้ำดู ผมด่าน้องไปเยอะมาก ถ้ามึงจะ แค่เนี้ย เลิกร้องเพลงเถอะ ไปทำอย่างอื่น น้องมันบอกว่า แต่ผมพร้อมเรียนรู้นะครับ ได้ถ้าเรียนรู้เอางี้แล้วกัน หลังจากนี้ ไปใช้ชีวิตกับพี่ มีคอนเสิร์ตของพี่ก็ไปร่วมขึ้นคอนเสิร์ตด้วยและต้องแต่งเพลงให้ผมอาทิตย์ละหนึ่งเพลง ต้องแต่งให้ผมฟังอาทิตย์ละหนึ่งเพลงมันก็ทำอยู่เงี้ยซ้ำๆๆๆๆๆๆจนวันหนึ่งมีงานโฆษณาโทรศัพท์ออเนอร์ติดต่อมาเขาต้องการอยากจะได้เพลงประกอบ โฆษณา ผมก็เลยให้น้องมันเขียนเพลงนี้ขึ้นมา เขียนมาเสร็จปั๊บ ผมไม่รู้ว่ามันดีไหมแต่ มันคือเพลงที่คนที่เราให้โอกาสและก็ให้ความเชื่อมั่นในตัวเขา เขาชื่อว่าแมนภิสิทธิ์พงษ์ปรบมือให้กับไอ้แมนนะครับ มันเขียนเพลงเพลงหนึ่งมาชื่อเพลงว่ากลับบ้าน มันจะมีท่อนที่เผื่อหลายๆคนได้ฟังผ่านหู เว้ากับสายลมหนาวให้ตาวขึ้นดอกเมื่อบ้านว่ายิงบ่โดนบ่นานสิหอบฝันเมื่อบ้านเขาพ่อแม่พี่น้องลุงป้าเด้อนา บ่ต้องห่วงเด้อเจ้า ยังคือเก่าเด้อความฝัน สิเติมพลังกับรูปถ่ายอยู่ใต้หมอนแล้วสิกลับเมื่อนอนนุนตักแม่คือเก่าต้มป่าคอยังตำบักหุ่งกับลาบเทา อยู่บ้านเฮา ด้วยความคือท้อแท้ โอ้ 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 ด้วยความคือท้อแท้ ไม่ต้องมองหาครับมันไม่ได้มาครับมันไปทำงานครับ ส่งเสียงดังๆให้ลูกชายผมด้วยครับแมนอภิสิทธิ์พงศ์ครับ